สวัสดีครับคุณนกคุณธีระและคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายอยู่ที่จังหวัดเหนือสุดแดนสยาม จังหวัดเชียงรายครับได้มีโอกาสไปคารวะท่านศิลปินแห่งชาติก่อนครับนี่
ครับ
เรียกเป็นแห่งวัดร่องขุ่นอลังการสถานโลกนี่แหละครับ ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ผมก็เลยได้ไปเที่ยวชมวัดร่องขุ่นแล้วก็ไปคารวะอาจารย์พร้อมกับได้ไป ฟังข่าวความคืบหน้า ในการสร้างสรรค์เหรียญหนุมานอารยสถาปัตย์ที่ตอนนี้ แหมใกล้ จะเปิดจองทุกขณะแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้พาช่างทีมพุทธศิลป์จากแพนด้าจิวเวลรี่เขาเนี่ยนะครับ ขึ้นไปหาอาจารย์ด้วย แล้วก็ให้อาจารย์เฉลิมชัยได้ตรวจแบบที่จะเป็นต้นแบบในการผลิต เหรียญ งานศิลป์ร่วมสมัย หนุมานอารยสถาปัตย์ที่กำลังจะเหาะเหินเดินอากาศหาเป็นดาวเป็นเดือนเลยครับตอนนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปว่า ช่างแกะต้นแบบเหรียญเนี่ยจะต้องไปแกะ รายละเอียดเพิ่มเติมอีก สามสี่ จุดโดยเฉพาะบริเวณ ใบหน้าของตัวหนุมานนะครับให้อลังการสืบทอดพุทธศิลป์ผสมผสานกับ
ครับ
มหากาพย์รามายณะรามเกียรติ์บวกผสานกับจิตวิญญาณของศิลปินใหญ่อย่างอาจารย์เฉลิมชัย แล้วก็การส่งเสริมสร้างสรรค์ เฟรลี่ดีไซน์อารยสถาปัตย์ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักใหญ่สำคัญในการสร้างสรรค์ งานศิลป์ร่วมสมัยครั้งยิ่งใหญ่สำคัญ หนุมานอารยสถาปัตย์ ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามข่าวความคืบหน้าเป็นระยะระยะเนี่ย ทาง Facebook นะครับ Friendly Design Thailand นะครับ แล้วก็ทางใช้ Friendly Design Thailand dot com นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานก็จะไปโพสต์ข่าวความคืบหน้าเรื่องของสุดยอดงานศิลป์ร่วมสมัย
ครับ
หนุมานอารยสถาปัตย์ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเป็นระยะระยะครับคุณโอเคนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังต่อจากเมื่อวานนี้ก็คือ กิจกรรมนะครับ เสวนาวาระชาติติวเข้มผู้นำเครือข่ายอารยสถาปัตย์ประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา สามสิบ มิถุนายน ที่ตึกเซรีดีไซน์ของสสสซอยงามดูปรีนี่นะครับ
ครับ
วันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาชมมาฟังนะครับเนื้อหาสาระสำคัญที่ผมได้เชิญนะครับทางพ่อเมืองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยหกจังหวัด ทั่วประเทศทุกภาคนี่นะครับ มาพูดคุยมาบอกเล่า มานำเสนอว่าการเป็นเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ในการได้ลงพื้นที่ลงมือขับเคลื่อนและพัฒนาเฟรลี่ดีไซน์ของแต่ละจังหวัดทั้งจังหวัดยโสธร จังหวัดกระบี่จังหวัดพังงา และจังหวัดใกล้กรุงเทพคือนนทบุรีนะครับที่เพิ่ง kick off เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ที่ชุมชนกับเป็ดปรมาดเนี่ยครับตลอดจนจังหวัดน่านที่กำลังจะมีการ kick off เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ในต้นเดือนหน้าสี่สิงหาคมนี่ที่เราจังหวัดน่านและเองก็จะเจอพบปะกันได้ที่จังหวัดน่านทั้งวัดภูมินทร์ หมู่ม่านย่าม่านกระซิบรักและก็วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับก็จะเป็นสองจุดไฮไลท์เป็นอย่างน้อยแล้วก็แน่นอนครับที่ขาดไม่ได้คือ
อืม
กรุงเทพมหานคร
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหน่อยนะครับคุณออกทีแล้วครับ
ครับ
ว่าหกพ่อเมืองต้นแบบการขับเคลื่อนพัฒนา อารยสถาปัตย์มุ่งสู่เป้าหมายหลักของชาติ ของแผ่นดินคือการเป็นเมืองศูนย์กลางมหาอำนาจ อารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนั้น แต่ละจังหวัดพ่อเมืองเขาคิดอย่างไรทำอย่างไรและ มีข้อเสนออะไรบ้างครับเดี๋ยวเชิญชวนฟังกันหน่อยนะครับ
นึกถึงประเทศไทยคิดถึงกระบี่ครับ รักเบี้ยนกระบี่ very very love กระบี่ครับ กระบี่เนี่ย เป็นเมืองที่ออกแบบเพื่อคนทั้งมวล Universal Design นะครับ คนทั้งโลก ไปที่กระบี่ หกสิบ ประเทศครับ คนกระบี่ ในขณะนี้เนี่ยจะดำเนินการพื้นที่ Friendly Design อย่างที่เราต้องการเนี่ยชุมชนนั้นนะคือชุมชนอ่าวนางที่เป็นที่ท่องเที่ยวสูงสุด มีคนมาเที่ยวที่นั่น ยี่สิบ ล้านคนครับ เราได้ออกแบบบริเวณตรงตรงแถวแถวอ่าวนางเนี่ยให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่เมื่อนึกถึงประเทศไทยต้องคิดถึงกระบี่ว่าที่กระบี่ มีการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล
เนื่องจากนนทบุรีทุกวันนี้นะครับ เราเป็นเมืองแห่งที่อยู่อาศัย วิสัยทัศน์จังหวัดนนทบุรีนี่คือเมืองที่อยู่อาศัยชั้นดี สำหรับคนทุกระดับ จังหวัดนนทบุรีได้กำหนดจุดยืนในการพัฒนาเมืองอยู่เจ็ดเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือเป็นเมืองรองรับความเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต สอง เราเป็นเมืองที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจฐานรากชุมชนให้รุ่งเรือง เรากำลังทำปรับปรุงศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะครับ ให้เป็นแลนด์มาร์คของเมือง เมืองที่หกที่เรามานั่งที่นี่ครับ คือเราจะเป็นเมืองแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน เพราะนั้นการเติบโตในเมืองของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นเมืองคนแก่ที่สมบูรณ์แบบในอนาคต วันนี้เรามีท่าเรือที่ผู้ไม่สะดวกความเคลื่อนไหวนะครับในการเดินเหินเนี่ยสามารถลงท่าได้ขึ้นท่าได้ มีห้องน้ำคนพิการ มีราวจับ มีอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design นะ
สิ่งที่ต้องทำในมิติของความเป็นอารยสถาปัตย์นั้นก็คงจะต้องทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ปลอดภัย เมืองที่มีสุขสภาวะที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวก พื้นฐานที่ต้องมีในกรุงเทพมหานครนั้น ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นได้ให้ความสำคัญเป็นกลุ่มก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่จะต้องออกแบบอาคารให้เป็นอาคารที่จะใช้สอยร่วมตั้งแต่เกิดจนตาย รถก็เรียกว่าที่จะมีพื้นต่ำหรือชานต่ำเข้าในกรุงเทพมหานคร แล้วก็สามารถให้ผู้พิการนั้นจะมาขึ้นสู่รถสาธารณะได้ง่ายโดยสามารถเรียกใช้ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ไม่เก็บค่าบริการยังเป็นค่าการดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งผมคิดว่าการมีร้อยคันก็คงยังไม่เพียงพอที่จะดูแลพี่น้องประชาชน อยู่ระหว่างการติดตั้งอีก ห้าสิบหก ตัวใน สิบเก้า สถานี ซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในปลายปี สองพันห้าร้อย
จังหวัดพังงาของเรานะครับเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับโลกนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับเพราะเรามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับขณะนี้เราก็พยายามขยายผลนะครับปลูกจิตสำนึกนะครับให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะร่วมงานกับ Friendly Design แต่นี้ทั่วโลกนะครับเป็นยุคของ Aging Society นะครับ Friendly Design ก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กับนอกจากผู้พิการแล้วนะครับยังมีผู้สูงอายุด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกระแสที่เราก็ต้องอรองรับในส่วนนี้ครับ
Friendly Design
Friendly Design อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล
อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล เย
เย้
้
การจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นเป็นจุด สำคัญที่จะจุดประกายให้ทุกพื้นที่นะครับได้ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้เมืองไทยได้เป็นเมือง อารยสถาปัตย์นะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนอย่างที่พวกเราทุกคนนั้นตั้งเป้าหมายไว้นะครับสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยของคนทุกคนนะครับที่จะเข้าถึงเมืองทุกเมืองทุกพื้นที่ได้เพราะฉะนั้น การที่ทุก จังหวัดนะครับทุกพื้นที่เนี่ยจะได้มาร่วมกันทำตรงนี้นะให้เป็นทุกพื้นที่นั้นเป็นเมืองอารยสถาปัตย์นั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะยกระดับนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยให้กับคนทุกส่วนนะครับทุกกลุ่มได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยครับเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์เฮ้
เรื่องนี้ถ้าพวกเราได้ร่วมร่วมมือกันทำผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้แสดงถึงความเป็นอารยะแสดงถึง บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมผมอยากจะให้สัมผัสเรื่องนี้เกิดอย่างขึ้นอย่างเป็นจริงจัง นะครับถึงแม้มันจะยากเรื่องนี้เป็นแสดงถึงความเป็นผู้นำของอาเซียนนะครับแล้วก็ประเทศเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วเราเป็นเมืองแห่งความเอื้ออาทรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของอาเซียนแล้วก็เป็นก้าวเข้าสู่เวทีของอารยประเทศได้อย่างสมศักดิ์ศรี เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์เฮ้
เมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเย้
อ่าคุณกฤษณะครับ
ครับคุณออกคุณธีระคุณผู้ชมครับ
ครับ
ส่งสัญญาไป
ครับ
นั่นแหละครับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของเมืองไทยในยุคสมัยของพวกเรานะครับ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือท่านพ่อเมืองจังหวัดต่างๆซึ่งมาในวันงานเนี่ยหกจังหวัดนำร่องเมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์
อืม
ร่วมมือกับผู้นำองค์กรเครือข่ายอารยสถาปัตย์มหามิตรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชน มาร่วมมือกันส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดัน อารยสถาปัตย์เซรีดีไซน์เพื่อคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายจากนี้ไป พ่อแก่แม่เฒ่าตำรวจทหารผ่านศึก ผู้พักเพื่อสุขภาพตลอดจนผู้พิการประเภทต่างๆเนี่ย ท่านก็จะได้สามารถออกจากบ้านไปประกอบกิจกรรมต่างๆได้สะดวกปลอดภัยสบายใจหายห่วงมากยิ่งขึ้น
อ่า
ปัญหาอุปสรรคในการเข้าไม่ถึงสิ่งต่างๆหรือสถานที่ต่างๆ ที่ไม่สะดวกไม่ปลอดภัยเนี่ยก็จะดีขึ้นดีขึ้น เมื่อเราทุกคนเนี่ยมาช่วยกันส่งเสริมผลักดันขับเคลื่อนอย่างเช่นที่เรามาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ และวันนี้นะครับ เชียงรายเนี่ยผมก็จะข้ามฝั่งไปที่ฝั่งพม่าเข้าไปในพม่านะครับ
ครับ
ก็จะมีเครือข่ายอารยสถาปัตย์เนี่ยพาเข้าไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของ คนแก่คนเฒ่าคนพิการผู้ด้อยโอกาสในฝั่งพม่าเนี่ยลำบากกว่าเราของเรานี่ยุคนี้ก็ยังถือว่าลำบากมากนะครับ เพราะว่าหลายที่หลายแห่ง หรือแม้แต่ที่น่าเสียดายเสียใจรถไฟฟ้าเนี่ยตั้งใหม่ล่าสุดก็ยังไม่มีอารยสถาปัตย์ที่ทั่วถึงที่อย่างเงี้ย นะครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ก็ปรับปรุงได้ผมเชื่อว่านะครับ
อืม
แต่ว่าเพื่อนบ้านอาเซียนเราเนี่ยอย่างพม่าวันนี้ผมจะไปดูนะครับเขาลำบากกว่าเราที่อนาคตเนี่ยเราก็จะต้องเก็บรถแมพต่อว่าเมื่อเรา ทำของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องขยายไปที่เพื่อนบ้านเราอย่างพม่าลาวกัมพูชาหรือแม้แต่เวียดนามนะครับเขาก็ยังมีความเป็นอยู่ ยังไม่มีอารยสถาปัตย์ยังลำบากมากกว่าของเรา
อืม
นี่ก็ ขอฝากให้ทุกท่านมาช่วยนะครับทำประเทศชาติบ้านเมืองให้ดี ให้เจริญงอกงามโดยเฉพาะทางด้าน เซรีดีไซน์อารยสถาปัตย์ช่วยกันคนละไม้คนละมือจะเริ่มจากตึกของท่านบ้านของท่าน
ครับ
หน่วยงานของท่านฟุตบาททางเท้าแถวบ้านท่านก่อนแล้วก็จะขยายเป็นชุมชนเป็นเมืองเป็นประเทศแล้วก็เป็นภูมิภาคอาเซียนครับคุณอกุธีระครับ
อ่า เอาละครับ
ครับเอาละ
ขอบคุณมากครับคุณอ๋อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับเช้าวัน
ขอบคุณมากเลยครับท่าน
ครับ
นี้นะฮะ
นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี